รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเราผมลี 6000มาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาดูแลตู้น้ำดื่มกันนะครับ ว่าต้องดูแลยังไงบ้างนะครับ กับเพื่อนคนพิการก็คิดว่าสามารถทำได้ช่วยได้กับครอบครัวนะครับ เริ่มต้นที่ดึงปลั๊กไฟออกครับ ดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาน้ำก็หมดแล้วเราก็ยก ตัวขวดออกมานะครับ แล้วก็เก็บแก้วน้ำ เก็บชั้นรอง เก็บชั้นรอง แล้วก็ เก็บ ตัวที่อยู่ข้างในแต่ตอนนี้มันมีปัญหาว่า น้ำ ที่อยู่ข้างในเนี่ยเยอะ วิธีการก็คือ เพื่อไม่ให้น้ำข้างในเยอะก็คือเปิดน้ำนี้ออก เราก็เปิดน้ำอันนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้จัดการได้ง่ายขึ้น พอเรานำน้ำที่ขังอยู่ด้านในออกได้หมดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆหยิบ ไอตัว รองที่อยู่ตรงนี้ออกมาดูแล ก็หมดแล้วนะครับ แค่นี้เอง หลังจากนี้ก็ ค่อยมาทำความสะอาดกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวภายนอก ตัวบอดี้มันภายนอก แล้วก็ตำแหน่งที่วางของตู้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวตู้กับผนังเนี่ย มันจะต้องห่างกันไม่น้อยกว่า5 เซนนะครับ เพื่อว่า แผ่น หรือว่าชุด ที่มันเป็น ตัวถ่ายเทความร้อนด้านหลัง มันจะได้ถ่ายเทความร้อนได้อย่างสะดวกนะครับก็จะทำให้ ประหยัดพลังงานกับตัวตู้นะครับ ในทีนี้เราก็จัดให้เข้าที่ ไอตัวตู้นี้ก็จะมีสายกราวด้วยนะครับ สายกราวนี่คือทำหน้าที่ ที่ว่าด้านนอกของตู้มันเป็นโลหะ อันนี้ในกรณีที่มีไฟรั่วก็จะรั่วมาที่กราวรั่วมาที่ด้านนอกอันนี้ เมื่อเราต่อสายกราวก็เท่ากับว่าเมื่อมีไฟรั่วมาอุปกรณ์ตัดไฟมันก็จะตัดโดยที่ไม่ช็อตกับผู้ใช้นะครับ อันนี้คือข้อดีของ ตัว สายกราวนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการทำความสะอาดนะครับง่ายๆเองนะครับ จะกดดูช่องน้ำร้อนอีกที ว่ามีน้ำอยู่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการ ทำความสะอาดกัน พอเราจัดการกับ ทุกๆชิ้นให้เรียบร้อยแล้วล้างมาเรียบร้อยแล้วก็นำมาประกอบเลยครับ ก็เริ่มแรกที่ว่าอันไหนแกะออกมาหลังเพื่อน ก็ใส่เข้าไปก่อนเพื่อน สภาพมันก็อยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ ชิ้นนี้มา ปิดทับ แล้วก็ เอาขวดน้ำจริงๆแล้วไม่มีน้ำอยู่ตอนนี้แต่ก็ คว่ำไว้ก่อน เพราะว่ากัน ขยะกันสิ่งปฏิกูลมันจะตกร่วงลงไป แล้วก็มาใส่ที่ตัวนี้ชั้น รองน้ำ ตามด้วยตะแกรง แล้วก็แก้วน้ำดื่ม แล้วก็ที่แน่ๆแก้วน้ำต้องไม่ใช้ซ้ำกันนะครับ ในกรณีที่ใช้ก็ ต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากใช้เพื่อป้องกัน โรคติดต่อนะครับ หวังว่าคลิปของเราวันนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ ครอบครัวคนพิการแล้วก็จิตอาสาที่จะช่วยคนพิการต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้คนพิการสามารถทำได้ ช่วยครอบครัวได้ เราไม่อยากจะให้ คนอื่นต้องช่วยเราเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็สิ่งที่เราช่วยเหลือตนเองได้ช่วยเหลือครอบครัวได้อันนี้คือประโยชน์กับเราและครอบครัวครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมผู้ถ่ายทำเราด้วยนะครับ